พากันขับรถมาฮอดฮัมเมืองฮัมฮัมสเตอร์ดัมพี่น้องก่อนถึงกูนอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเมืองนี้ก็คนหลายอยู่เดะคนเข้าหลายอยู่ค่ะตะกี้นี่ซุปเปอร์มาร์เก็ตเอ็กซ์เอ็กซ์ตร้าตะกี้นี่คนต่อแถวกันเข้าซื้อของเพราะว่าเขาบ่ให้เข้าไปเยอะเนาะค่ะเนาะในเมืองอัมสเตอร์ดัมอันนี้เพิ่งแต่สี่สี่โมงครึ่งหนึ่งพี่น้องสี่สี่โมงสี่โมงแลงสี่โมงสามสิบหกมืดเนี่ยเห็นบ่ <laughs> มืดแล้วหิมะอยู่นี่หลายค่ะหลายกว่าอยู่บ้านอีนางเพราะว่าอยู่นี่ขึ้นมาเทิงเขาเขาเขาสูงกว่าบ้านอีนางเนาะค่ะเนาะมันก็สิหนาวกว่าหิมะก็หลายกว่าหั้นนะเส้นทางเมืองฮัมสเตอร์ดัมฮัมสเตอร์ดัม
Hemsedal.
ฮัมเซดาลมันจะมีฮัมฮัมสเตอร์ดันคาวาลันคาวาลันฮัมสเตอร์ดัน
Hæ?
ฮัมสเตอร์ดัน
Hemsedal.
ฮัมสเตอร์ดันผู้ใหญ่ก็เขาบ่เขาบ่เข้าใจคำคำถามของอีนางเนี่ย <laughs> คุยกันบ่ค่อยจะรู้เรื่องพี่น้องค่ะ <laughs> อีนางอีนางถามว่ามีมันมีประเทศอยู่ประเทศหนึ่งอ่ะชื่อชื่อเมืองฮัมฮัมอ่าฮัมห่างเลยออกเสียงยากแท้ฮัมสเตอร์ดัม
Hemsedal.
คือกันมันอยู่ประเทศอิหยังบ่รู้แต่ว่าอยู่นี่นอร์เวย์มันอ่าอยู่ชื่อเมืองเมืองฮัมฮัมฮัมโอ้ฮัมเซดัล
Hemsedal, ja.
ฮัมเซดัลเนาะค่ะเนาะออกเมืองมาแล้วน้อยๆค่ะพี่น้องเมืองบ่ใหญ่ดอกขับรถไปอีกครึ่งชั่วโมงสิไปหาที่ชาร์จแบตรถเนาะค่ะเนาะแบตรถเบิดโอ้ยเมื่อย <laughs> ถึงแล้วพี่น้องถึงกูนแล้วจ้าแต่ว่าอีนางก็มาจอดรถเติมแบตรถก่อนค่ะเพราะว่าแบตรถเบิดเนาะค่ะเหลือแค่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เสร็จแล้วพ่อใหญ่ฮะเสร็จแล้วพ่อใหญ่ก็จะไปแวะซื้อของซื้อเบียร์เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อซุปเปอร์มาร์เก็ตปิดปีใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวสิบ่มีเบียร์กินอีนางก็บ่บ่ได้เตรียมมาจากบ้านนำถึงเมืองกูนแล้วค่ะอยู่เมืองกูนนี่ก็ลบแปดองศาค่ะมาฮอดนี่ลบแปดองศาพี่น้องอยู่บ้านนี่นางนั่นแค่เอ่อแปดองศาบ่ได้ติดลบเนาะค่ะเนาะให้นางเอาเสื้อแขนยาวก่อนเอาได้บ่เนาะประตูเปิดได้บ่วะมันมีมีรถจอดอยู่เคียงตรงนี้เด้เดี๋ยวนางใส่เสื้อแขนยาวก่อนระหว่างรอรถ
Hæ?
ไหน <laughs> ระหว่างรอรถเติมเติมแบตเนาะค่ะอีนางกับพ่อใหญ่สิเข้าย่างเข้าไปเล่นอยู่บินเทมาเนาะเมืองนี้หิมะหลายหลายอยู่นี่นะมันยังตกได้หลายกว่านี้เด้พี่น้อง เอาเอาเอารถ เมินบ่คือขับไวตายห่ามันแท้ มากินเมี่ยง อาหารมื้อแรกที่แคมปิ้ง เมี่ยงสามชั้นพี่น้อง สามชั้นไปได้มาจากเดนมาร์ก อ่ะชื่นใจ <laughs> ขนมจีน สามชั้นลงไป มีกระเทียมขออภัย ในความแสงแสงไฟ โอ้ยหามเงยเหีย You forget now. โอ้ กระเด็น